สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำแฟนคลับทุกๆท่านนะครับผมทั่วโลกทั่วประเทศนะครับพี่น้องครับ
เห็นอย่างอีก
มาถ่ายคลิป
บ้านสวดมนต์
โอ้ยสวดเขาก็สวดอยู่วัดผุนตัวอยู่บ้านอยู่ห้องพระผุนตัวเนาะ <laughs> สวัสดีพี่น้องนะครับผมพี่น้องเปิดคลิปว่าด้วยกับสายฝนพี่น้องตกอีกแล้ว ตกเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องช่วงนี้นะครับ บรรยากาศจื้นแฉะนะฮะ
แอดดี้
บรรยากาศ
ปูมาเข้า
มื้อนี้
ปูสิบแพ็คหนึ่งพัน
สำนักงาน
ฮะ พิมพ์บัญชีลง
โรงงานพี่น้อง
ขายชนกำลังพิมพ์
โรงงานเราตั้งแต่เช้ายันค่ำ
ทอดเลยจ้า
<laughs> แม่ดวงดาว
ผมขอน้ำจะกวดนะครับ
บ่เดี๋ยวต้องขอเงินนะยี่สิบบาท
บรรยากาศ
ไปธุระยังมาขอฉัน
ขอเยอะนะขอพูดขอพูด
ถ้ากูเปลี่ยนนั่นรถรถยางในเธอกับไปย่างมาบ้านเว้นเมีย
ฮะ
คืนนั้นอันอัน
ฝนตกจื้นเจอะครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งไงนะครับตอนนี้ก็พักกินข้าวแรงนะครับน้องนั่งหางเครื่องพักกินข้าวแรงนะครับ ตอนนี้ฝนย่อยฝนย่อย
เอาอยู่ครับ
บรรยากาศโอ้ยอากาศลมเย็นพร้อมกับสายฝนน้องไพรินเดี๋ยวค่ะกินนี่ยังลูก
ลูกชิ้น
กินลูกชิ้นโอ้ยเนาะลูกสาวแม่สวัสดีครับ
ในห้องไง
กินอย่างเนาะ
คืออย่างมากแบบ
กินอย่าง
นี่ยังอ่ะ
ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายอยู่พุ่นไหมบ่ได้ไปถ่ายหม่องป้ายไหม
ก่อนได้อนุญาตขออนุญาตไป
อยู่บ้านอะไรบ้านแพง
บ้านแพง
บ้านแพงสิ
สนามกีฬากลางเนี่ย
แล้วจากบอ
บอกแล้วมาส่งอยู่
มันจะเป็นห่วนลายไม้น่ะนะกำแพงลายไม้ก้อนหอดอัศจรรย์
ขออนุญาตก่อนไป
อะไร
ขออนุญาตก่อนเร็ว
ขออนุญาตอะไร
ขออนุญาตถ่ายไง
ขอให้น่ะขอเจ้าน่ะ
เออ
เพื่ออีหยังบัดเนา
เอาขอก่อนเขาจะไปแจ้งพรบเนี่ย
โอ้ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ คุณช้างน้อย
ถ้าไม่งั้นเจอพรบ
อ่าคอมพิวเตอร์
พรบรถว่าไฟหนึ่ง
พรบคอมพิวเตอร์ละเมิด
การทายคนอื่นประเดี๋ยวอนุญาตเจ้ายางมาที่หลังเจ้ายางมาปุ๊บขออนุญาตเลยนะครับป้า
โอ้ขออนุญาตครับปากไก่โอ้ขอโทษขออภัยหลาย ๆ ครับ
เบิร์ดไปแคบหมู
เบิดแล้ว บ่ทันดอก
บอกอย่ายำ
แซ่บแซ่บมีแต่คนบอกว่าอร่อยมาก
ข่อยไม่ได้กินน้ำหมู
เมื่อคืนเรียกออกไปกินก็ไม่กินไง อร่อยมากจริงๆ
อย่างเงี้ยพี่น้องเห็นหนาก่อนว่าอร่อยมากเด้วะอร่อยมากกันวะ
จริงๆ เออ ไปถามใครก็ได้ โอ้พระเอกเบล
รอพระเอกเบลอร่อยไหมแคบหมู
พระเอกเบลไม่ได้กิน
บอกก่อนว่าถามใครก็ได้เนาะก่อนถามพระเอกเบลแล้ว
กินข้าวไปล่ะมันสิจ่อยเด้
กินแล้วจ้า
เออกินข้าวกินน้ำหน่อยเด้อ
พระเอกต่อส่งกินละตี
บ้านกินอยู่แต่ว่าเนี่ยว่าจะไปซื้อลูกชิ้นแม่กิน
โอ้ ครับแค่
ให้เป็นรถหุ่นเนาะเสือ
พี่โลโก้ไปไหนอ่ะ จะไปนอนเหรอ ไปนอนด้วยได้ไหม
พระเอกโลโก้
โอ้ย น้อง
<laughs>
พี่น้องทายเบิ่งเด้อครับ
ฮะผู้ใดเป็นหยัง โอ้ครูมีมี่ครับอ๋อ
ครูมีมี่
มาเมื่อยแฮง
ไปซื้อของมาทำอ่า ว่าบอกอุ้ยบอกโอ้ตายแล้ว
บอกไม่ได้
โอ้เดี๋ยวหันกล้องนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะเห็นป้ายห้ามถ่าย
ถามเลย
อย่ารู้ว่าซื้อของมาทำถามถามไก่ย่างได้ค่ะ
เอาก็ยังรู้ความลับ
ลูกค่ะ ซื้อของมาทำกับข้าวค่ะ
เออ
มาแรกเนี่ย
ข้าวต้มรอบเดึกค่ะ
แต่ ข้าวต้มรอบเดือกค่ะ
ครับ
ข้าวต้มเดลิควีนค่ะ
อ่า
ความไม่หลุดค่ะความความไม่หล่นค่ะ
ภาพ
แต่ของอยู่แต่น่ากินอย่างเดียวแล้วเนาะ
เดี๋ยวเปิดหัว เอาข้าวต้มเดลิควีนแหมความไม่หล่นแหมเอาพี่นางข่อยมาส
ปาดผู้ใดเนี่ย
วัสดีค่ะพี่นาง
ปาดอรชรอ้อนแอนปาดเห็นแต่ทางหลังเพิ่งก็งามใช่ล่ะ
อุยบ่
ปาดวันนี้ทำไมจัดเต็มจังเลยอ่ะ โอ้บ่ตอบพร้อมเว้ย
คนเชิญเด้มันงามมันคนเชิญดาราดังเนาะ
ขอโทษเด้อ ขอ ขอโทษหลายๆเด้อขออนุญาตไทยเด้อครับ
เอาไปอย่างที่หนาจังสั่น
วังแต่เฮ็ดเวียกแล้ว
โอ้เมื่อยบ่
โอ
พี่นางมันมัน
้
บ่ปวดแขน
แล้ว แล้วมาอยู่กับเศร้ายักเขียนแล้วเฮ็ดเวียกดี แล้วมันมัน
อืม
ขับไปเดินแล้วนอนนี่แปลว่าเราสี่ข้านแต่ขับไปเดินแล้วเฮ็ดงอยแงงนี่แปลว่าเรามันแล้วมัน
โอ้
เฮ็ดเวียกอยู่
เดี๋ยว
ยามตื่นมาเฮ็ดเวียกดีเลยแต่ไปยามนอนอ่ะ บ่ลุกนะคะ
นอนกับนอนที่สุด
เออ
แม่นปลูกบ่ลุกนะ
มาเอา คนเฮ็ดเวียกเนาะ เออยามนอนกับคือยามนอน
พี่น้องเปีย ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวยายปวงคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเพิ่มเติมมีทอดลูกชิ้นกับ ตำปลานะครับเมนูใหม่โอ้พี่น้องครับ
มันใจใจของบอนั่น
โอ้สะอาดสะอ้านน่ากินพี่น้องครับตำป่าก็มีนะครับวันนี้ ตำตีนเปิ่มยายปวงตีนเปิ่มครับแซ่บพี่น้อง
ได้สิบสองปีแล้วมันเกิดปีปีปีนี่แหละรอบนึงก็
เยี่ยมส้มบรรยากาศพี่น้องตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงพักเบรก พักให้กินข้าวโอ้อะไรครับพ่อสวัสดีครับพ่อ
โอ้ยเนาะสี่ปากจากบาทอยู่
ดีแล้วเด้ ดีแล้วเต้นสมือเห็นบ่นาตอบลงแล้ว
จะย่องของหลายโอ้ยเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
นั่นแหละว่ามันลูกเต้นแต่ตีห้าบูบูบัน
ว้าย
ดีแล้วนี่เห็นบ่มัน
แล้วเบิ่งเสร็จแล้วต้นนพรัตน์อ่ะ
เป็นเพียวๆลงอยู่
อ๋อ
นั่นล่ะเพราะฉะนั้นเมื่อยก็อดเอาอันนี้นี่นี่บ่ได้ย่องย่องอีหลีเว้าอีหลีเลี้ยวลงอยู่เลี้ยวเบิ่งเฮาแนมเบิ่งก็เออมันมันหย่อนลงอยู่
จริงจัง เฮ้ยเจ้าก็ย่องข่อยไข่เนาะอ้ายเนาะข่อยก็คืนเป็นได้เด้อ
อีหลีนี่นี่ก็ ผลจากการเต้นอีหลีเด้
คนดี
จริง
คนดี
ก็เป็นการออกกำลังกาย
เหี่ยวออกหลายหน่อยสร้างมันไม่ได้เหี่ยวออก
แมน
ว่าจะได้เต้น
กินน่ะกินเลย
แม่น
แต่ละต้องต้องออกกำลังกาย
พอดีกับช่วงนี้เขาสอบยามคืนพร้อมกินยามคืนกับสอบยามคืนพอดีเลยเผาผลาญไขมันเผาผลาญอ่าร่างกาย
อืม แมน เออ
กับพอดีลดน้ำหนัก ไปพร้อมเปิดฤดูกาลพ่อกันพี่น้องครับผมต้นนพรัตน์จอย
โอ้ดีดี รอแล้ว ปีหน้าเพิ่นก็สิเป็นพระเอกแล้ว
เฮ้ยปีนี้เป็นอมาตย์
ปีนี้เป็นฤาษี
<laughs> โอ้เออปีนี้เป็นฤาษี
ปีนี้
ปีหน้าเรียนเป็นอ่าอ่าเท่ากับกาดำเป็นเป็นพระเอก
เออ ปีหน้าจ้อยก็สิเป็นพระเอกเด้เป็นพระเอกได้เด้เราเป็นคนหน้าคมหน้าหล่อพี่น้องเอาไปดอกกันย่องแล้วก็เป็นจั่งซั้นเนาะโอ้
แมนครับผม เกินเนาะ
เออ
หน่อยใส่หน้ากล้องเนาะ
อ้ายเคยย่องตัวจักเที่ยบ่
บอ
เออมื้อนี้มาแบบใดวะ
เออบริแบบแบบใดวะเอาก็หยองแบบแสดงว่ามันแตกไปอีหลีหมายถึงว่าตัวนี่แตกไปอีหลี
เออ ลา อัน
ตาก็โลโลแล้วทุกเริ่มจ้อยแล้ว
มีเงินไปล่ะ
บอไออาชีพโอ้ยอาชีพเปย์ตัวที่ไอสุดเพชรจากสุดเนี่ย
ใส่ก็
สุดเพชรจากสุดเนี่ยเอาแต่โค้งเอาละไอ้
อิหยังเว้าเรื่องอิหยัง
บ่เลี้ยงนั่นแล้วคันว่าเลี้ยงเงินว่าเลี้ยงสุดเพชรเป็นสิล่ะคนเฮาน่ะ
โอ
เริ่มหูหนวกตาบอดบ่ได้ยินบ่ได้เห็น
้ บ่หมายความว่าห้าร้อยแหม
เปิดวงจะว่ากันเด้อเปิดวงจะว่ากันสวัสดีๆเลี้ยงนี้เลี้ยงชิ้นน่ะนะอืม
<laughs> หยอกกันซื่อ ธรรมดาล่ะช่วงนี้
<laughs> ไปเข้าใจเจ้าอยู่ดอกพี่
เปิดเครื่องเออ
ส่งขนมก็ได้ยากตากคนไปส่งเนาะ <laughs> รถใหญ่มันไม่คือเขา
เออ เออเอาบ่หยังดอกพี่น้องเฮาก็เบิ่งแยงแบ่งปันกันไป
เออเอา แม่นครับผม
อันใดซอยได้ก็ซอยกันพี่น้องนี่ล่ะเราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะครับเออเอา
แม่นครับ แบบครอบครัวพี่ลำเพลิน
ปิดคลิปไปนะแปดนาทีแล้ว
พี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่น้องอย่าลืมเด้อฝากติดตามช่องตัวสีนะครับผมตัวนพรัตน์น้ำเด้อพี่น้องครับผม
เพื่อ
ต้องมาแล้วแม่
แล้วก็ช่องอ่าปลาไก่เด้อพี่น้องไก่ย่างช้างน้อยร้อยสี่สิบเพชรลำเพลินพี่น้องครับช่องปลาไก่นะ
ก็ เพื่ออิหยัง
หาอะไรคนคนละ
ครับผม ห้าร้อยคนแล้ว
เออ
อีกห้าร้อยคนพี่น้อง เอฟ ซี เพชรลำเพลินฮอดไก่ห้าร้อยคนละไปติดตามให้ป้าแล้วเนี่ยพี่น้อง
รู้ตัว
เออ
ฝากต้องนี่ก็มาได้เนาะ
สำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับผมช่องไอโตโชคนะพี่น้องเด้อกดไลค์สองเทือนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ